ดินสอนรำมวยนะครับ นี่ มาแล้วครับมาแล้ว ร่วมรัดเลยเดินสามรอบเลยร่วมรับเลยครับ ศิษย์มีครูศิษย์ลูกศิษย์นายขนมต้มนะครับ ก้องลำปาวโอ้โหจากกาฬสินธุ์ ขุนเข่าเมืองน้ำดำนะครับโอ้โหนี่ ฝึกสอนโดยอาจารย์แผ่นดินอาจารย์แผ่นดินบอกเดินสามรอบนะครับ ให้เดินรอบนะระลึกถึงครูบาอาจารย์ ผู้ประสิทธิ์ประสาทวิชา นะครับ ก้มลงกราบนี่ โอ้ยสวยงามมากครับนี่ โอ้ สวยงามมากเลยครับนี่ ก้องลำปาวนะครับ ใครจะไปรู้ว่ามวยใหม่ยังไม่เคยชกนี่รำมวยโอ้ สุดยอดเลยครับสุดยอดเลยนี่อาจารย์แผ่นดินสอนสุดยอดเลย พันลูกหม้อยี่ห้อทนนะครับนี่ โอ้โห หงเหิน นี่สุดยอดเลยครับสุดยอดเลย นี่ ฝึกสอนโดยอาจารย์แผ่นดินนะครับอาจารย์แผ่นดินสอน นี่ต่อไปเรื่อยๆครับต่อไปต่อไปนี่ สอดสร้อยมาลานี่ปะสาวน้อยปะแป้งโอ้โห สวยงามมากครับสวยงามมาก อ่อนช้อย นะครับเนี่ย จะไหว้สีทิศนะครับ สวยงามมากนะครับโอ้โห นี่ ก็ไม่บอกว่ายังไม่เคยชกแม้แต่ครั้งเดียวนะครับไม่มีใครรู้และไม่มีใครเชื่อนะครับ สุดยอดสุดยอดเลยสุดยอดเลยนะครับ
เฮ้ยพี่ต่อยมวยจะเลิกเลยนะยังไหวไม่ได้แบบเองเลยนะ
นี่นะครับ สวยงามมากศิษย์มีครู เข้ามุมเลยนะครับที่เข้ามุมอยู่มุมไหน ยิงธนูว่าไงนี่แผงสอนหนุมานแผงสอน ปั้งนี่ว่าไงครับ ว่าไงว่าไงโอ้ไม่โดนไม่โดนครับไม่โดน ใกล้ๆไปอีกหน่อย ยังไงโอ้ยโอ้ยโอ้ยยิง ยิงนี่เป็นไง ยังไม่โดนอีกนะครับ ยังไม่โดนอีกนะครับ โอ้ยยิงด้วยยิงด้วยโอ้ย M16 ยังไง โอ้ยนี่ โอ้ยขว้างระเบิดนะครับ M79 อ้าวนี่ โอ้ยนี่หอบเข้าไป โอ้ยนี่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 ยังไงยังไงยังไงหนัก โอ้ยสุดยอดตบมือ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  ตบมือตบมือตบมือ อาจารย์แผ่นดินสุดยอดครับ